ภายในงาน ไทเฟค อนูกาเอเชีย สองพันยี่สิบสอง Blue Elephant เปิดตัวผลิตภัณฑ์พริกแกง ก๋วยเตี๋ยวพร้อมปรุง ข้าวซอยพร้อมปรุง เครื่องเทศแห้ง คุณภาพพรีเมียม สูตรพิเศษเอกลักษณ์ของ Blue Elephant ที่มีความหอมและเข้มข้นด้วยสมุนไพรไทยที่ดีต่อสุขภาพ และให้ความอร่อยแบบรสชาติไทยแท้
เทรนด์ใหม่ของเราคืออาหารใต้ค่ะ อาหารใต้นี่มีสมุนไพรหลายตัว ซึ่งต่อต้านและอนุมูลอิสระ ดิฉันจะตั้งชื่ออาหารของดิฉันว่า Thai Taste Therapy หมายถึงยาที่ดีที่สุดกินอร่อยที่สุดคือกินอาหารไทยค่ะ เพราะในอาหารไทยเนี่ยมีสมุนไพรหลายตัว และดิฉันอยากให้คนไทยหันมาโปรโมทในซอฟต์พาวเวอร์แกงไทยให้มากขึ้นค่ะ
Blue Elephant is a, is a company that has been existing over four decades, so more than forty years. And we're very proud because uh, Blue Elephant products use one hundred percent Thai ingredients. Concept of eating in Thailand is eating is medicine. So whatever you'll find in herbs, in curry, is good for, for the benefit of your health.